ชัดไหมเต็มไหม
ได้ไหม อีกหน่อยครับ โอเคครับ
ครับต้องขอบคุณแทนคนไข้ด้วย ที่ได้รับโอกาสเพราะคนไข้บางทีมาแล้ว เราเองก็โอ้โหต้องเลือกหนึ่งคนได้หนึ่งคนไม่ได้แล้วเราเองก็ หมอน้องบางทีบอกมันเป็นจะฆ่าเลย
เดิมมีไหมฮะหรือไม่มีเลย
เรามีแต่ไม่พอ
ในนามของเหล่ากาชาดคณะกรรมการนะคะ
ครับ
พิจารณาแล้วก็ เห็นสมควรว่า
นี่พวกน้องน้องหมอกับน้องพยาบาลนี่ดีใจใหญ่เลยว่าได้อีกเครื่องนึงมาแล้วอย่างน้อยเวลามีการใช้งานเนี่ย ก็มีทางออกมากขึ้นก็คือมีเครื่องที่แบบ พูดง่ายคือยืดหยุ่นในการดูแล ครับขอบคุณมากนะครับ
แต่ถ้าคุณหมอนำเสนอก็ว่าถ้าเราคำนวณตามระเบียบราชการแล้วมันสามารถที่จะ
ครับได้มากได้น้อยผมก็ยินดีหมดแล้วครับนั่งพักผ่อนหน่อยนะครับ เพราะว่าเตรียมของว่างไว้เรียบร้อยแล้ว
ผมประชุม
เดี๋ยวผมตามไปด้วยครับแต่ว่าหมายถึงว่าทีมของเจ้าหน้าที่ อ๋อครับครับขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับ
ก็เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ หน้าที่ภารกิจหลักของ เหล่ากาชาดก็มีหน้าที่ที่จะดูแลแล้วก็ให้ความช่วยเหลืออนุเคราะห์ผู้ยากไร้ หรือว่า ดูแลในเรื่องของคุณภาพชีวิตของคนในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทางเหล่ากาชาดก็ได้ นำงบประมาณของเหล่ากาชาดนะคะมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนื่องจากว่าเครื่องช่วยหายใจนะคะมีความจำเป็น สำหรับสถานการณ์นี้แล้วทางโรงพยาบาลก็ยังขาดแคลนอุปกรณ์เหล่านี้ เพราะฉะนั้นทางเหล่ากาชาดโดยมติของคณะกรรมการนะคะเหล่ากาชาดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็ได้ลงมติว่า เห็นสมควรที่เราจะช่วยเหลือทางโรงพยาบาลโดยการนำเครื่องช่วยหายใจค่ะมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เพื่อให้เขามีโอกาสได้ดีกว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าได้รับการช่วยเหลือในสถานการณ์โควิดนี้ได้ดีค่ะจากการสำรวจไปที่โรงพยาบาลนะคะก็ยังทราบว่าเครื่องช่วยหายใจเนี้ยก็ยังขาดแคลนอยู่ ก็เพื่อเป็นการรองรับเตรียมรับสถานการณ์ต่างๆแล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตทำให้โอกาสการช่วยเหลือประชาชนได้มีมากขึ้นทางเหล่ากาชาดก็จึงได้ จัดงบประมาณในการซื้อเครื่องช่วยหายใจ2เครื่องค่ะ1เครื่องเราก็นำไปมอบให้ที่โรงพยาบาลหัวหินอีกเครื่องหนึ่งเราก็นำมามอบให้ที่โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ค่ะ